An enemy has been defeated. Ultimate. Bloodbath.
Sword in hand, charging ahead!
Double kill.
Surprised? You shouldn't be!
Triple kill.
มาครับผมก็จะมาเล่นอาเลนนะครับอาเลนเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าเขามีแค่ skill 2แล้วก็ skill 1นะครับส่วน ulti เอาไว้แบบ ใครกด ulti ก่อนแล้วค่อยมาใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าผมจะบอกนะคือ skill 2แล้ว ตีครบ 5 stack แล้วก็ skill 1นะครับ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
เพราะว่า ตอนนี้เราใช้ skill 2เห็นไหมครับเนี่ย แล้ว skill 1แล้วก็ตีแล้วก็ skill 2แล้วก็ execute ไปเนี่ย เขาก็จะทำ damage ได้รุนแรงเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราเอาแบบ skill 1แล้ว skill 2เลยมันก็ damage ไม่รุนแรงนะ แต่ว่าเราต้องตีธรรมดาก่อนก็ได้หรือว่า skill 2ก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบนะ แต่เราผมเราล็อกขาแล้วตีตีตีแล้วก็ค่อย skill 1อีกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ทำ damage เปอร์เซ็นต์เวทแล้วก็เปอร์เซ็นต์คีด้วย เนี่ย ผมได้เฉยผมก็โดนลัดตัวใหม่เขาก็แรงอยู่นะเนี่ย โอโลแล้วไงครับโอโล อุ้ยโอ้โห เอา carry ไปเลือกโอโลเนาะไม่เป็นไรครับ ถ้าเราล็อกเราต้องล็อก carry นะ เลนดอร์นี่ก็พิวอยู่ พิวก็มาเถอะเจออาเลนล็อกขาก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้ามีของต้านเนี่ยอันที่มันเป็น skin ของเอสเป็นรูปผีเสื้ออะไรเนี่ยแหละร่างสถานะได้อยู่นะ เนี่ยอาเลนดอร์เป็นไงล็อกขาไม่รอดแล้ว อะไรซุปอะไรซุปอยากเอาเหรอ ซุปมันก็เท่านั้นแหละ พออาเลนเจอเขาล็อกนี่โอ้ยอาเลนก็ เอาเลยซุปไม่มี
They need a sword.
ไปเกิดมาเจอกันใหม่นะ
I'm just a person.
อ้าวโอโรนั่นไงตัวใหม่จัดการ ซุปแล้วแล้วก็ผมก็จัดการโอโร โอโรไม่ มันอาเลนแหละแต่ว่าคล้ายๆอาเลนแหละแต่ skill 2เขาพุ่งไปแต่อาเลนก็พุ่งส่วน skill 1เขาสับแต่อาเลน ฟาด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 เลย นะครับ มันจะเป็น true damage สีขาว มันเรียกเจาะเกาะนะครับ เอ้าทำอะไรกันนะครับ เปิด ulti แล้วไงอ่ะเปิด ulti แล้วไงอ่ะผมก็สวนได้เห็นไหมครับจับอย่างเงี้ยดีที่สุด ได้1ได้2นี่ได้2มา โอเคโคตรจะตึงครับ ตึงไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมจะตายแล้วเมื่อกี้คาเรนดอร์พุ่งเข้าว่าวนะ อันนี้ผมไม่ได้ฟาร์มแต่ผมขอแย่งแล้วกันเพราะผมเกิดแล้ว ถ้าใครเกิดขอแบบเกิดนะก็อย่าไปแย่งป่าเพื่อนก็ได้นะแต่ว่าผมอยากแย่งเฉย
My name,
เพราะไม่ใช่โหมด5นะเพราะว่าผมเล่น
I'll remember her smile.
โหมด 3 3เป็นโหมดที่เล่น ง่ายแล้วก็จบไว นะครับแต่ว่า55เนี่ยโอ้โห15นาทีผมจะทำอะไรผมโคตรนานเลย ว่ากว่าจะจบ
Sword in hand, charging ahead.
แล้วก็เล่นยากนะสำหรับผม ผมเลยเล่น55ดีกว่าเพราะว่า มันทั้งเล่นเป็นทีมแล้วก็เล่นสนุกด้วย3-3
Your team
แถมเวลาใช้เวลาแค่6หรือ10นาทีเอง ถ้าเกิน10แล้วก็เขาเรียกว่าวัดอยู่ที่ฝีมือแล้วอันนั้นน่ะผมบอกไว้ก่อน อ้าวเปิดอันติอีกแล้วนายไม่รู้จักผมอาเลน อาเลนอาเลนเนี่ยรู้จักอาเลนไหม มาดิอุ๊ยอุ๊ยขอ skill 2พุ่งไปว่ะ เรียกเขากลับมาเรียกเขากลับมาอาเลนดอร์เกิดมาแล้วทำอะไร ทำอะไรอาเลนดอร์ เหนียวนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ได้หนึ่ง โอเค
An enemy has been
โอ้จะจบแล้วเนี่ยออกมาหน่อยดี ขอเรียกคิวหน่อยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ซุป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 โอ้ฟาดไม่ล็อกว่ะเขาเปิด ulti แน่นอน โอ้โดนเล่นปิดฉากโอเคก็จบไปแล้วนะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย